Stop.
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 88 Sport News นะคะ คำเตือนนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยควรได้รับคำแนะนำ ในคลิปนี้มันอาจมีภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ปกครองเนี่ยควรให้คำแนะนำ สวัสดีค่ะ พบกับ 88 Sport News นะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลคู่ระหว่างแมนซิตี้พบกับนอริชซิตี้นะคะ ที่จะแข่งขันกันในคืนวันพรุ่งนี้ เวลา 3 ทุ่มตรงนะคะ เรามาชมการวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลยค่ะ วิเคราะห์บอลก่อนเกมพรีเมียร์ลีกแมนซิตี้เปิดบ้านรับนอริชซิตี้ในวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคม 2564 เวลา 3 ทุ่มนะคะ เปิดฤดูกาลมาได้น่าผิดหวังสำหรับแชมป์เก่าแมนซิตี้นะคะ ที่ต้องพ่ายไปในเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก 2021 และ 2022 ทำเอาแฟนเรือใบสีฟ้าช็อกไปตามๆกันคืนวันพรุ่งนี้นะคะแมนซิตี้เนี่ยเปิดบ้านต้อนรับน้องใหม่หน้าเก่านอริชซิตี้ที่สถานการณ์ก็ไม่ต่างจากเจ้าบ้านเท่าไหร่ ที่พ่ายเกมแรกเช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าทางนอริชซิตี้นะคะ ดูท่าจะแย่กว่า เพราะสถานการณ์เนี่ยของทีมนักเตะตัวหลักนะคะ หลายรายได้ออกจากทีม และที่เสริมมาก็เหมือนจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีอาวุธลับที่น่าจับตามองสำหรับเจ้าขมิ้นเหลืองในฤดูกาลนี้นะคะ ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกับการวิเคราะห์บอลก่อนเกมพรีเมียร์ลีกแมนซิตี้เปิดบ้านรับนอริชซิตี้นะคะ มาวิเคราะห์ทางด้านแมนซิตี้กันก่อนนะคะแมนซิตี้เนี่ยเปิดฤดูกาลด้วยสภาพที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แถมเกมแรกเนี่ยยังขาดนักเตะตัวหลักหลายรายทำให้ต้องพบกับความพ่ายแพ้ไปในเกมเปิดฤดูกาลให้กับสเปอร์ไป1-0นะคะ โดยเกมนั้นหากจะมองจริงๆแมนซิตี้เนี่ยมีโอกาสจบสกอร์ในครึ่งแรกแบบจังๆจากริยาดมาเลสนะคะ แต่ก็ออกข้างไปอย่างน่าจะเป็นไปไม่ได้นะคะ ซึ่งจากจังหวะนั้นน่ะส่งผลถึงความพ่ายแพ้ไปในที่สุด แถมนักเตะค่าตัวแพง แจ็คกรีลิชนะคะ ก็เล่นไม่ได้หวือหวาอย่างที่แฟนบอลคาดหวังเอาไว้แมนซิตี้นะคะน่าจะได้ดาน่ากลับมาแบบพร้อมเพรียงกันอีกครั้งในเกมนี้นะคะ ซึ่งคาดว่าเป๊ป กาดิโอล่านะคะ จะจัดทัพแบบเต็มสูบ เดินหน้าบุกเอาตายแน่นอนด้วยการส่ง3แนวรุกที่เป็นเหมือนความหวังของสาวกเรือใบในฤดูกาลนี้นะคะ ก็จะมีเควินเดอบรอยน์นะคะ โฟเดนและแจ็คกิลิสนะคะ เกมนี้จะได้พัก2นักเตะที่ฟอร์มไม่เข้าตาจากเกมที่แล้วนะคะ ก็จะมีริยาดมาเลสและลาฮิมสเตอร์ลิงนะคะ แต่ก็จะต้องมาลุ้น3ตัวรุกที่จะลงเกมนี้ว่าจะเรียกความฟิตกลับมาได้หรือไม่ ซึ่งเป๊ปกวาดิโอล่านะคะ ไม่น่าจะพลาดเป็นเกมที่2อย่างแน่นอน แถมยังได้เล่นในบ้านอีก เรามาดูทางด้านนอริชซิตี้กันบ้างนะคะ ว่าเขาจะมีแผนการเล่นยังไงนะคะนอริชซิตี้เนี่ยเปิดตัวไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะ กับเกมเปิดฤดูกาลแถมยังได้เล่นในบ้านอีก ด้วยการพ่ายให้กับหงแดง0-3นะคะที่จริงแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินคาดเท่าไหร่ เพราะด้วยสภาพของนักเตะเองก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะนักเตะตัวหลักเนี่ยก็ย้ายออกจากทีมหลายราย แถมนักเตะตัวใหม่นะคะ ที่ดูเหมือนจะเป็นตัวความหวังจากเชลซี ก็คือบิลลี่กินมอร์นะคะ ก็ยังไม่ค่อยเข้ากับทีมใหม่เท่าที่ควร แต่กันนั้นนะคะนอริชซิตี้เนี่ยก็ยังมีทีเด็ดอย่างไมลอสนะคะ ลาชิก้ากองตัวลุกจากเดเบเมนนะคะ ที่มีดีเรื่องความเร็วการเลี้ยงบอลที่เป็นไม้เด็ดของเจ้านกขมิ้นเหลืองในฤดูกาลนี้นอริชซิตี้นะคะ สภาพของนักเตะเนี่ยที่บาดเจ็บเดิมยังไม่พร้อมที่จะลงสนาม น่าจะยังเป็นผู้เล่นชุดเดิมนะคะ ที่เจอกับลิเวอร์พูล ก็ต้องมาดูความฟิตของทอดแคทเวลนะคะ ว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือไม่ เพราะดูแล้วจากเกมที่แล้วก็ฝืนลงทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่หายเจ็บดีเท่าที่ควร แต่ถ้าไม่มีนักเตะรายนี้ลงสนามนะคะ เกมรุกเนี่ยก็จะต้องหายไป ดูแล้วน่าจะเข็นลงอย่างน้อยก็น่าจะได้ลงครึ่งแรก แล้วไปดูสถานการณ์เอาข้างหน้านะคะ ส่วนเจ้าหนูบิลลี่กินมอร์นะคะ ที่ตกเป็นประเด็นเรื่องการเหยียดจากแฟนลิเวอร์พูลนะคะ เมื่อนัดที่แล้วเนี่ยก็น่าจะได้ลงในแดนกลางเช่นเคย อย่างน้อยน่าจะเป็นบทพิสูจน์ให้เจ้าหนูรายเนี้ย อีกเกมถ้าไม่ไหวก็น่าจะได้พักยาวเลยแหละ ที่จบลงไปนะคะ ก็คือวิเคราะห์บอลคู่ระหว่างแมนซิตี้พบกับนอริชซิตี้นะคะ ที่จะแข่งขันกันในคืนวันพรุ่งนี้ เวลา 3 ทุ่มตรงนะคะ และเราจะกลับมาพบกับข่าวสารฟุตบอลกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เราลงคลิปเวลาเดิมนะคะ ใครไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลดีๆกับทางเรากดติดตามไว้ ช่องของเรานะคะ จะมีเรื่องราวข่าวสารวงการฟุตบอลใหม่ๆ มาอัปเดตให้ได้รับชมกันทุกวันนะคะ ช่องของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ข่าวสารฟุตบอลอย่างเดียวนะคะ ช่องของเราเนี่ยยังมีโปรแกรมบอล ทีเด็ดบอล ผลการแข่งขัน และไฮไลท์บอลนะคะ ให้ท่านได้ชมได้ติดตามรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
Niggas in my grill tryna phase me.
และก็มาถึงกิจกรรมท้ายคลิปนะคะ เรามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันนะคะ เราจะให้ทายว่าระหว่างแมนซิตี้กับนอริชซิตี้นะคะ ทีมใดจะชนะ ถ้าใครสนใจอยากร่วมสนุกและลุ้นรับรางวัลกับทางเรานะคะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ หรือจะแอดไลน์ที่อยู่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ หมดเวลาทายผลพรุ่งนี้ 1 ทุ่มตรง วันนี้เราก็มีเว็บพนันบอลออนไลน์ และเกมคาสิโนออนไลน์มาฝากนะคะ นั่นก็คือเว็บ UFABET 168 เว็บเขาเนี่ยฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ ฝากถอนอัตโนมัติ ฝากถอนโอนไว บริการประทับใจต้อง UFABET 168 สนใจสมัครคลิกเลย
The speakers are about to. The speakers are about to blow. The speakers are about to blow.